สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะคะ ย้ายจากราศีพิจิกไปอยู่ในราศีธนู วันพฤหัสที่ 16 ธันวาคม 2564 มาดูกันค่ะ เป็นการวางแผนร่วมกันนะคะ 12 ราศีค่ะ ภาพรวมกว้างนะคะ เริ่มที่ราศีธนูธาตุไฟค่ะ ดาวอาทิตย์ ย้ายราศีจะย้ายอีกครั้งก็วันที่ 14 มกราคม 2565 วันนี้ดาวอาทิตย์ย้ายทับลัคนาธนูธาตุไฟค่ะ การงานนะคะ ประสบความสำเร็จกับการงาน ฉลองชัยชนะกับการงานที่ทำมายาวนานแล้ว เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ บริหารจัดการงานสำเร็จ มีคู่ค้าไกลๆนะคะ งานออนไลน์ งานติดต่อค้าขาย ไกลๆสำเร็จนะคะ ได้ลาภใหญ่เลยค่ะ ทำงานใหญ่ใจนิ่ง ได้ลาภ จาก ความมุ่งมั่นนะคะ กล้าหาญนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นบริวารอยู่ ก็น่ารักนะคะ จะได้ลาภผลจากการต่อสู้นะคะ ชัยชนะได้มา จากการแข่งขันนะคะ ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะ เก่งบวกเฮงด้วยผลของการทำความดีแล้วได้ดีค่ะ ยินดีค่ะ กับ การทุ่มเทที่ผ่านไปนะคะ ทำความดีแล้วได้ดีนะคะโชคดีค่ะ บุญกุศลเก่าช่วย หนุนนำด้วยนะคะ อันนี้ก็มีเกณฑ์ได้ พบกับ คนรักเก่าหวนกลับมาคืนดีกันนะคะ เริ่มต้นได้ดีค่ะได้พบคู่ก็ คนทางไกลอีกถิ่นที่หนึ่ง ช่วงนี้ที่ขึ้นคานอยู่ก็ทำงานต่อไปค่ะส่งท้าย ปีเก่าได้ดีค่ะ คนเก่งนะคะมีโอกาสจะได้ พบ คู่บุญค่ะ จะได้หวนกลับมาคืนดีกันนะคะ คนที่ขึ้นคานมานานก็จะมีคู่แล้วค่ะต่อเลยค่ะที่ มังกรแม่ธาตุดินค่ะ อาทิตย์ทับลัคนานี่ก็การได้รับความอุปถัมภ์จาก ผู้ใหญ่คนทางไกลนะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะอาทิตย์อยู่ในเรือนครูค่ะ ครูนั้นก็คือเพื่อนเก่ากันนะคะ ชนะอุปสรรค จากการแข่งขัน เป็นคนเก่งค่ะมีธุรกิจมั่นคง มีเกณฑ์ได้คู่นะคะ สมหวังค่ะมาดูมังกรค่ะ คลิปแรกนี้อาจจะได้สัก6ราศีนะคะแล้วก็ไปต่อคลิปถัดไปให้ครบทั้ง12ราศีนะคะ ราศีมังกร ราศีมังกรนะคะผู้ ใช้ชีวิต ไม่ธรรมดานะคะมีประสบการณ์มากนะ มี เรื่องราวของ สิ่งที่ไม่คาดฝัน เกิดขึ้นก็จบไปแล้ว ก็คือนะหลักแหล่ง ที่ทำกินนะคะ ที่อยู่อาศัย เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะได้ลาภ อีกครั้ง ลาภนี้ไม่ได้มาโดยง่ายนะ เศรษฐกิจฟุบแฟบเงียบมานานสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นฟ้าผ่าเปี้ยงก็สำเร็จทำความฝันต่อไป อุปสรรคปัญหาเศรษฐกิจไม่สามารถทำอะไรชาวมังกรได้ก็เก่งบกเฮงนะ ไล่ล่าฝันต่อไปก็สำเร็จ ทำงานใหญ่ใจนิ่งนะขึ้นคานอยู่ก็เพราะว่าคิดเครียดมาก แล้วก็ได้พบคู่แท้แล้วค่ะ มีเกณฑ์ได้พบคู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะใช้ชีวิตเรื่อยๆแล้วค่ะชาวมังกร ดูสถานการณ์ต่อไปยินดีด้วยค่ะ ต่อกันที่ชาวราศี กุมนะคะกลุ่มธาตุลมกลุ่มธาตุลมนะคะ ดาวอาทิตย์ของมังกรนี้ก็ได้ มาจากสิ่งเก่าๆนะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ อันนี้ก็พบรักไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยง ไปเจอ รัก แท้คู่แท้นะคะ อยู่ในเรือนวินาศก็คือมีเกณฑ์ห่างไกลกันนะ คู่ ต่างชาติต่างแดนค่ะ ตอนนี้ก็มุ่งมั่นไปที่การงานนะกรรมะการงานนะทำงานใหญ่ค่ะ นะ งานใหญ่นี้ลงทุนแล้ว ทำตามความฝันสำเร็จไล่ล่าความฝันค่ะ คนขยันนะคะใช้จินตนาการสร้างสรรค์นะทำงาน โดดเดี่ยวลำพังได้ค่ะ อยู่โสดสันโดษมานานก็อยู่ได้แต่ คู่มาแล้วนะเนื้อคู่ ก็ ดูสถานการณ์ต่อไปนะตอนนี้ก็มุ่งมั่นไปที่การงาน คนที่ขึ้นคานนี้ก็มุ่งไปที่ ความขยัน กับการทำมา หาเลี้ยงชีพค่ะ มีเกณฑ์จะได้พบ นะคนในฝันนะคะ จบสิ้นกันไปแล้วก็จะได้ พบเนื้อคู่แท้นะรักแท้สิ่งไม่ดีก็จบสิ้นไปนะเทวดาท่านจัดสรรไว้ให้แล้ว ราศีกุมค่ะ ราศีกุม ธาตุลมนะคะ ผู้ อ่อนโยนนะคะ มีความเป็นผู้ให้ นะคะ จิตใจดีมีเมตตา ก็ได้พบกับ สิ่งใหม่ๆนะคะเดินหน้าต่อไปมุ่งต่อไป นะ อาทิตย์นี้ก็คือปัตตนิ คนรักคู่ครองนะไปอยู่ลาภะก็ได้ลาภจากคู่นะคะ ปัญหาสิ่งเก่าๆนะก็จบไปแบบเงียบๆนะ จบไปแล้ว ใช้เวรกรรมไปแล้ว ก็มุ่งหน้าหาการเงินรายได้ ขยันแล้วก็มี คนที่คอยดูแลนะก็คือคนรักคู่ครองอ่อนโยนเอาใจใส่ช่วยกันประคับประคองการเงินรายได้ ก็ พบรักแล้วเหมาะกับคู่ที่มีวัยมากกว่าคนโสดสันโดษ นั้นก็มีการเงินหมุนเข้ามาก็มุ่งมั่นต่อไปการเงินได้มาจาก ได้รับ การอุปถัมภ์นะจากผู้ใหญ่นะคะ คนโสดนี่ก็ได้ค้นพบตัวตนของตนเองไปแล้วนะ การเงินก็ได้มาจากงานเชี่ยวชาญชำนาญนะคะงานเก่า สามารถ ทำการงาน ที่แม้เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ก็ประคับประคองการเงินรายได้ได้ค่ะขยันหาเงินก็มีเข้ามาเป็นเงินหมุนนะคะ เงินพอใช้พอใช้จ่ายพอเพียงค่ะ ต่อกันที่ชาวราศีมีน ราศีมีนธาตุน้ำ ราศีมีนนะคะ อันนี้ภูมิปัญญาของอาจารย์ยุ้ยนะ อันนี้ถ้าไปซื้อนี้ ที่ก็ทำกันสวยมากอะ หลายตังค์อยู่นะ อาจารย์ยุ้ยเอาเท่านี้แหละนะท่านนะ ขอบคุณที่ สนับสนุนกันอยู่นะคะ งานบุญงานกุศลนะคะ ชาวราศีมีนดาวอาทิตย์อรินะอุปสรรคปัญหาสิ่งที่ได้มาก็คือไปเกี่ยวข้องกับกรรมะนะตนเองนั่นนะคะเนี่ย แล้วพฤหัสก็ไปอยู่วินาศ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนกรรมอาชีพนะก็ได้ทำงานนะผูกพันมั่นคงงาน สวยหล่อนะคะงานนี้ทำให้ชีวิตสบายเป็นหัวหน้างานค่ะ งานนี้ ก็เป็นคนหล่อคนสวยก็มีรักเข้ามาถูกใจให้เลือก โอกาสเลือกรัก ทำให้ชีวิตสบายขึ้นนะเริ่มต้นรักที่ถูกใจ พร้อมกันร่วมกันขยันงานต่อไปค่ะกรรมอาชีพค่ะ งานนี้ก็ได้ทำงานแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมงานสุขภาพค่ะทำให้สวยให้หล่อ รักไม่ถูกใจเท่าไหร่นะก็ เป็นความรัก เก่าๆก็จบสิ้นไปนะคะก็ได้แต่มโน นะคนโสดก็ยังโสดสันโดษก็ไม่ถูกใจใครนะโสดสันโดษมายาวนานก็โสดต่อไปสำหรับคนมีรักเข้ามาให้เลือกแล้วก็มีคู่ผูกพันมั่นคงกันแล้วนะคะร่วมกันทำงานต่อไปได้พบกับ คนที่อบอุ่นนะคะแม้จะไม่สมบูรณ์ perfect ก็ไม่มีอะไร อยู่บนโลกใบนี้ที่สมบูรณ์นะ ตนเองก็ชอบดูหนังฟังเพลงเก็บตัวนะเป็นคน พูดน้อยนะไม่ค่อยพูดมากก็ใช้ชีวิตเงียบนะสมถะค่ะ ก็พอใจและพอเพียงนะคะปล่อยวางไปแล้วค่ะ เริ่มต้นได้ดีค่ะกับการส่งท้ายปีเก่า ต่อที่ชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษธาตุไฟ ดาวอาทิตย์ปุตตะนะคะ การลงทุน ความคิดที่จะลงทุนดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่สุภะรุ่งเรืองเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ นะการเงินค่ะคิดจะลงทุนก็ขยันหาเงินก็จะได้เงินนะคะจากคู่ค้านะคะ มีหุ้นส่วนมีนารีอุปถัมภ์ค่ะ งานนี้ก็ตนเองก็ เป็นนักปกครองมีความเก่งกล้าสามารถ ก็น้ำหนักขึ้นนะคะเนี่ย ก็ได้ลาภผลนะคะลาภผลก็ ถ้าคนโสดสันโดษก็ได้ มีคู่แล้วนะคะนี้ให้กำเนิดบุตรไปแล้วประคับประคองชีวิตได้มีการเงินเข้ามาจากคู่ครอง นะ ก็ได้เริ่มต้นใหม่อุ้มท้องตั้งครรภ์นี่ก็ได้พบกับ นะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพระพฤหัสนะสุภะรุ่งเรืองก็ได้คู่ เป็นผู้ใหญ่กว่านะมาช่วยอุปถัมภ์ตนเองก็ได้ทำงานรูทีนงานประจำงานเป็นตารางชีวิตค่ะ ก็ได้ ยกให้เป็น คุณหญิงคุณนายนะคะอ้วนท้วนหน่อยสมบูรณ์ก็ขยายผลงานออกไปนะส่งท้ายฉลอง ความอุดมสมบูรณ์นั้นได้ลาภใหญ่นะคะ ก็ได้คู่มา ให้การเงินรายได้นะตนเองก็ โชคดีที่ได้ลาภจากคู่นะคะมีบุตรนะคะ ได้ฉลองบุตรค่ะ ต่อกันที่สำหรับสุดท้ายแล้วเวลา คลิปนี้ อาจารย์ยุ้ยมี ไพ่อยู่ทั้งหมด 7 สำรับนะคงต้องล้างไพ่ชุดนี้ คลิปถัดไปที่เหลือให้ครบทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ นี้ก็ต่อด้วยราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภ พฤษภนะคะดาวอาทิตย์พันธุนะความผูกพันครอบครัวความมั่นคงดาวอาทิตย์ไปอยู่มรณะ เจ็บป่วยเรื่องอะไร ก็คือการพลัดพรากนะการพลัดพรากจบสิ้นไปไม่มีอะไรเกิดมาแล้วตั้งอยู่แล้ว นะทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวนะก็ได้การเงินเข้ามานะก็ไปพบกับ รักพลัดพรากนะรักพลัดพรากนี้ ก็คือคู่นะ พลัดพรากจากอีกคนนะคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะตนเองก็ได้คู่เป็นผู้ใหญ่กว่านะมีตำหนิ เห็นพ่อไม้รูปติดนะผิดหวังอกหักผิดหวังสูญเสีย ต้องเชื่อใจตนเองนะว่าที่ตนเองเลือกแล้วนั่นนะ นั่นเป็นเรื่อง ของความไว้เนื้อเชื่อใจที่ตนเองก่อน นะก็ นะผิดหวังนะคะรักพลัดพรากที่ได้ตอบแทนมานะ ก็เสียไปนะ หวังว่าจะมา มีบุตรหลานบริวารร่วมงานกันก็รักพลัดพราก ก็ ผิดหวังสูญเสียก็ มีการเงินเข้ามานะ การเงินนี้ก็ได้มาจาก ความรักนะ ได้รักพบรักกับพ่อไม้นะ ให้กำลังใจต่อไปนะคะอันนี้คือนักต่อสู้นะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา นะพลัดพราก จากอีกคนแล้วก็ได้อีกคนตนเองก็ได้ทำการงานที่เกี่ยวข้องกับงานสุขภาพนะคะ อย่างฝังใจกับอดีตรักไม่รู้ลืมนะ อย่าขาดศรัทธานะคะไว้ใจตนเองว่า จะมุ่งต่อไปนะคะ สิ่งที่ได้มานี้ก็ได้คู่อุปถัมภ์นะคะ ธุรกิจโรงงานนะ ไปต่อที่อีกหนึ่งสำรับนะอีกหนึ่งสำรับนะคะได้อยู่ ชาวราศี เจอรักที่พัดพรากนะจบไปแล้วค่ะอย่าฝังใจค่ะ เดินหน้าต่อไปค่ะสู่อนาคตนะคะ ไม่ยอมแพ้กับชีวิต รักนะคะ รักไม่สมหวัง แต่อย่างน้อยก็การลงทุนนั้นก็ได้ มีการเงินก้อนโตเลยนะคะ ราศี มิถุนนะ หมดคลิปนี้ก็ไปต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ หมดแล้วค่ะ ราศีมิถุนนะคะมิถุน ดาวอาทิตย์ก็คือดาวตัวแทนของสัจจะนะเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติเพื่อนเก่า แล้วก็มาอยู่ในเรือนปัตตนินะก็ อาทิตย์เล็งลัคนานะ มีคู่มาให้เลือกนะตนเองก็มีเสน่ห์นะ เป็นรักพัดรากนะไปเจอคนไกลค่ะคนเจ้าชู้หลายใจมีคนรักหลายคนนะตนเองนะก็ไปเจอคนที่เหมือนกันด้วย ก็ได้แต่เพ้อฝันไม่สำเร็จไว้เนื้อเชื่อใจตนเองเข้าไว้นะคะ ทำไมใกล้เคียงกันจัง นะ พฤษภกับมิถุนอย่างน้อย ก็ชีวิตสบายนะคะได้แต่งงานกับเศรษฐี นะ ยังฝังใจกับรักในอดีตนะไม่สามารถเปิดเผยได้เป็นกำลังใจต่อไปค่ะ